น้ำท่วมสาเหตุหนึ่งนอกจากจะเป็นปัญหาเรื่องฝนตกหนักแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการรุกป่านะคะที่ทำให้พื้นที่ป่าไม้หายไปปีละหนึ่งล้านไร่ค่ะเพื่อประสิทธิภาพของการปราบปรามกรมป่าไม้จึงร่วมกับจิสด้านำภาพถ่ายทางอากาศที่ทันสมัยและก็ทันต่อเหตุการณ์เข้ามาตรวจเช็คซึ่งจะทำให้การแก้ปัญหาบุกรุกป่าทำให้ได้แบบทันท่วงทีนะคะติดตามจากรายงานของคุณพิเศษศรีสวัสดิ์ค่ะ
หลังจากการสำรวจครั้งล่าสุดระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าพื้นที่ป่าทั่วประเทศมีเพียง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านไร่ ไม่รวมสวนยางพาราและสวนผลไม้ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าพื้นที่ป่าเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่เท่านั้น หรือว่าอีกนัยหนึ่งคือภายในระยะเวลา ห้า ปี ป่าไม้หายไป ห้า ล้านไร่ หรือว่าเฉลี่ยปีละ หนึ่ง ล้านไร่ โดยส่วนใหญ่เป็นลักษณะการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อต้องการพื้นที่เพื่อการเกษตรเป็นหลัก กรมป่าไม้และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์กรมหาชน หรือว่าจิสด้าได้ร่วมลงนามความร่วมมือในโครงการทดสอบการตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ป่าไม้ด้วยเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน นายสมโพธิมณีรัตน์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งระบุว่าที่ผ่านมากรมป่าไม้มักจะตกเป็นจำเลยสังคมว่าดูแลพื้นที่ป่าไม่ทั่วถึง เพราะว่าข้อมูลล่าช้าไม่รอบด้าน แต่การมีภาพถ่ายดาวเทียมแบบเห็นจริงณเวลาจริง จะทำให้การทำงานสะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถสั่งการได้ทันที หรือว่าปรึกษาหารือระหว่างผู้บริหารกับผู้ปฏิบัติการในพื้นที่ได้ทันท่วงทีครับ
ใครก็ตามด้วยซ้ำไปที่เอาทรัพย์ของแผ่นดินไปเป็นของส่วนตัวไอ้นี่ผมถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายอยู่แล้ว
อ่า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 
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้ามองถึงชุมชนหรือคนจนเนี่ยมันก็ต้องมองว่าเขาต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
อ่า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วสามารถทำผิดได้
ครับ
ก็คงต้องมองเป็นกรณีไปแต่สำหรับนายทุนเนี่ยคำว่านายทุนเราก็รู้ดีว่าเขามีพอมีพอกินอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังต้องแสวงหาสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเห็นว่าถ้าคสช.ลงมาช่วยตรงนี้ได้ลงมาดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ได้ผมถือว่าเป็นประโยชน์แก่แผ่นดิน
โครงการภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศระหว่างกรมป่าไม้กับจิสด้าที่จะสนับสนุนข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์ในการถ่ายภาพพื้นที่ป่าไม้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยทำให้ลดภาระการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ที่แต่ละปีจะต้องมีผู้เสียชีวิตทุกปีถือเป็นความสูญเสียของกรมป่าไม้ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการอบรมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกพื้นที่เพื่อให้มีการใช้และถ่ายทอดข้อมูลเพื่อให้ก่อประโยชน์มากที่สุด ทั้งนี้หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งยังฝากถึงวิธีการเพิ่มพื้นที่ป่าด้วยว่าควรเริ่มต้นจากการปลูกไม้ยืนต้นกินได้ในครัวเรือนก่อนเป็นอันดับแรกพิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน